ค่ะสวัสดีนักเรียนเราก็มาดูต่อในเรื่องของการแปลงค่างบการเงิน ของบริษัทย่อยในต่างประเทศหลังวันซื้อหุ้น งบการเงินหลังวันซื้อหุ้นก็จะประกอบด้วย3งบก็คืองบกำไรขาดทุน งบกำไรสะสมและงบแสดงสถานะการเงิน ซึ่งงบการเงินแต่ละงบจะถูกแปลงค่าด้วยอัตราแลกเปลี่ยนที่แตกต่างกัน จึงทำให้เกิดผลต่างจากการแปลงค่างบการเงิน ผลต่างจากการแปลงค่าให้แสดงเป็นรายการแยกต่างหากในส่วนของผู้ถือหุ้น ของกิจการที่นำเสนองบการเงินก็คือบริษัทใหญ่โดยใช้ชื่อบัญชีว่าผลต่างจากการแปลงค่าสะสม ตามวิธี All Current เราก็มาดูตัวอย่างที่ 9.2 จากตัวอย่างเดิม 9.1 บริษัทลัคกี้จำกัดจ่ายเงินปันผล ในวันที่ 1 ธันวา X2 อัตราแลกเปลี่ยนในปี X2 มีดังนี้ อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ 1 ธันวา 1 ริงกิตเท่ากับ 13 บาท ก็คือวันที่จ่ายเงินปันผลใช่ปะ อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ 31 ธันวา 1 ริงกิตเท่ากับ 11 บาท อันนี้คืออัตราปิด current rate อัตราแลกเปลี่ยนถัวเฉลี่ยปี X2 1 ริงกิตเท่ากับ 12 บาท งบทดลองในปี X2 ของทั้งสองบริษัทแสดงด้วยเงินสกุลที่ใช้ในการดำเนินงานของแต่ละกิจการดังนี้ อันที่ 1 บริษัทสามัคคีจำกัดเป็นเงินบาทนะ ที่ 2 บริษัทลัคกี้จำกัดเป็นเงินริงกิตเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำงบ การเงินรวม เราก็ต้องแปลงเงินริงกิตบริษัทลัคกี้ให้เป็นเงินบาทตามอัตราแลกเปลี่ยน นะเราก็มาดูเราจะมาแปลงค่า อันนี้คืองบที่เขาให้มานะเราก็เอางบทำอันนี้ก่อนทำของลัคกี้ให้เป็นเงินบาท เราก็ลอกงบทดลองเข้ามานะ เนี่ยกระดาษทำการสำหรับแปลงค่างบการเงินบริษัทลัคกี้ 31 ธันวา X2 อันนี้ก็คืองบทดลองที่เขาให้มา ลอกมาจากเนี่ย ข้างบนเนี่ย นะเงินสดลูกหนี้สินค้าที่ดินอาคารอุปกรณ์เจ้าหนี้ทุนหุ้นส่วนเกิน กำไรสะสมขายแล้วก็มีต้นทุนขายค่าเสื่อมค่าใช้จ่ายรวมกันได้ 500 133500 เราก็มาดูว่า rate ที่ใช้ในการแปลงค่าเราใช้ rate อะไรมั่ง ถ้าเป็นอะไรนะวิธี all current นะอัตราแลกเปลี่ยน all current ก็คือสินทรัพย์หนี้สิน เราจะใช้อัตราณวันที่ทำงบการเงินก็คือ31ธันวา1ริงกิตเท่ากับ11บาท รายได้ค่าใช้จ่ายจะใช้ AF rate ถัวเฉลี่ย12บาท ส่วนของผู้ถือหุ้นก็จะใช้เรทที่เราไปซื้อก็คือ10ณวันที่เกิดรายการคือ10บาท เงินปันผลก็จะเป็น13บาท เพราะเราจ่ายเงินปันผล1ธันวาอีก2มารู้แล้วเราก็มาเอาเรทใส่ นะเนี่ยสินทรัพย์ก็คือเงินสดลูกหนี้สินค้าที่ดินอาคารอุปกรณ์หนี้สินก็คือเจ้าหนี้เราจะใช้เรทอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ทำงบการเงินก็เรียกอัตราปิดก็คือ current rate 11 บาท เสร็จแล้วทุนหุ้นส่วนเกินอันนี้ใช้ historical rate นะกำไรสะสม ก็คือณวันซื้ออันนี้เป็นปีแรกก็คือ10 บาท นะ เสร็จแล้วเงินปันผลณวันที่เกิดรายการก็คือ1ธันวาก็คือ13 บาท ส่วนอันนี้รายได้ค่าใช้จ่ายขายต้นทุนขายค่าเสื่อมค่าใช้จ่ายดำเนินงานก็ใช้12 บาทนะเมื่อเรารู้เรทแล้วเราก็จับคูณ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  คูณกันเข้าไปแล้ว DK บวกกัน DK มันจะไม่เท่ากัน มันจะมีผลต่างจากการแปลงค่าสะสมเกิดขึ้นทางด้านไหนน้อยเอาไปเติมทางด้านนั้นเสร็จแล้ว DK ก็ต้องทำไมกันเท่ากัน เมื่อเราแปลงค่าได้เสร็จแล้ว เราก็จะมาทำกระดาษทำการ เพื่อทำงบการเงินรวมเราก็จัดเป็น3งบเหมือนที่เรียนมางบกำไรขาดทุนงบกำไรสะสมงบแสดงฐานะการเงินก็เอางบทดลองที่โจทย์ให้เนี่ยมาใส่นะกำไรขาดทุนก็จะขายเงินปันผลต้นทุนขายค่าเสื่อมค่าจ่าย ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยเพราะเราไม่ได้ซื้อ 100% นะเราก็จะเอารายได้ลบค่าใช้จ่ายก็จะเป็นกำไร ได้กำไรสุทธิดึงมาในงบกำไรสะสมเอากำไรสุทธิมาใส่ อันนี้ก็จะเป็นกำไรสะสมต้นปี อันนี้ได้กำไรมาก็ดึงมา อันนี้ก็จะเป็นกำไรสะสมต้นปี หักเงินปันผลก็จะเป็นกำไรสะสมปลายดึงมาในงบแสดงฐานะการเงิน นะ กำไรสะสมปลายปี ใช่ไหม เสร็จแล้วมันจะมีผลต่างจากการแปลงค่าสะสมก็อยู่ในงบแสดงฐานะการเงิน ใช่ป่ะเนี่ยบริษัทลัคกี้73500นี่ นะเราก็เอา สินทรัพย์หนี้สินมาใส่เสร็จแล้วก็ทำจะมีผลต่างอยู่ในงบนี้นะ จากการแปลงค่าเสร็จแล้วเราก็มาตัดบัญชีเหมือนเดิม คู่ที่1ตัดทุนหุ้นส่วนเกินกำไรสะสมนะ แล้วก็ไปเคเงินลงทุนกับ MI นะคู่ที่1ทุนหุ้น เนี่ย ที่เป็นเงินบาทแล้วทุนหุ้น ส่วนเกิน กำไรสะสม อยู่ในงบกำไรสะสม ส่วนทุนหุ้นส่วนเกินกำไรสะสม กำไรสะสมนี่225รวมกันก็ไปเคเงินลงทุนอยู่ในงบแสดงฐานะการเงิน เงินลงทุน หาไม่เจอ เงินลงทุนนี่ ใช่ไหม กับ MI บรรทัดสุดท้าย เสร็จแล้วเราซื้อเกินใช่ไหมเธอจำได้ไหมว่าไอ้ที่เราซื้อเกินไป 7,500 ริงกิตก็คือ 75,000 บาท เกิดจากอาคารเพิ่มขึ้น 75,000 ค่าความนิยม 15,000 แล้วไปตัดที่เงินลงทุน 7,500 แล้วก็ไปตัดที่ MI 15,000 75,000 กับ 15,000 จำได้ปะตัวอย่างที่แล้วเราก็มาตัดคู่ที่2ที่เราซื้อเกินก็คือเกิดจากอาคาร 75,000 คุณจำได้อาคารเป็นสินทรัพย์ 75,000 แล้วก็ค่าความนิยม 15,000 นะ แล้วก็ไปเคเงินลงทุน 75,000 แล้วก็ไป KMI 15,000 นะเหมือนเดิม เหมือนกับณวันซื้อนะเนี่ยตัดเหมือนกันนะวันซื้อเลยเสร็จแล้วคู่ที่3อันนี้มันเป็นปีแรกเพราะฉะนั้นกำไรสะสมที่เพิ่มขึ้นณวันซื้อไม่มีปีแรกไม่มีนะ เราก็มาตัดเงินปันผลรับ กับเงินปันผลที่ย่อยจ่ายเงินปันผลรับ 78,000 ไปตัดกับเงินปันผลของย่อย อยู่ในงบกำไรขาดทุน เงินปันผลของย่อยเนี่ย 97,500 เนี่ยคูณเราซื้อกี่เปอร์เซ็นต์ 80% มั้ง จำได้ปะ 97,500 คูณ 80% ได้ 78,000 กบลดกดเท่ากับ 19,500 เป็นของ MI นะ 19,500 เดี๋ยวเราตัดคู่สุดท้ายนะ 19,500 ที่ครูบอกอะ ไหนอะเงินปันผล เนี่ย 19,500 เดี๋ยวครูบอกว่าไปตัดคู่สุดท้าย นะแต่นี้เราตัดไป3คู่แล้ว ตัดทุนหุ้นตัดที่ซื้อเกิน แล้วก็ตัดกำไรสะสมที่เพิ่มขึ้นณวันซื้อ เสร็จแล้วมันก็จะมีอีเนี้ย ผลต่างเนี่ยผลต่างจากการแปลงค่า ต้องปิดแบ่งให้บริษัทใหญ่กับ MI นี่ครูไว้คู่สุดท้ายนะ ค่าเสื่อมคิดค่าเสื่อมก่อนก็ได้ แล้วก็ปิดไอ้ตัวนี้แต่นี้ค่าเสื่อมเธอจำได้ไหมว่าค่าเสื่อมเนี้ยอาคารเพิ่มขึ้น 7,500 ริงกิตอายุการใช้งานเหลืออีก10 ปีเพราะฉะนั้นค่าเสื่อมปีละ750นะอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันค่าใช้จ่ายเท่ากับกี่บาท12 บาทใช่ไหม ใช่ป่ะ A average ค่าใช้จ่ายใช้ A average A average 12 บาท ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ A average 12 บาทค่าเสื่อม12 บาทเนาะ750คูณ12ได้ 9,000 ป่ะอันนี้บันทึกค่าเสื่อมที่เพิ่มขึ้น อายุการใช้งาน10 ปีก็ต้องคิดค่าเสื่อมเพิ่ม 9,000 เดบิตค่าเสื่อมราคา เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมอาคารนะแต่มันไม่มีสะสมมันเป็นสุทธิแล้วก็ตามไปตัดที่อาคารอ่ะเดบิตค่าเสื่อมราคาอาคาร 9,000 เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมอาคารก็ตามไปตัดที่อาคาร นะเพราะไม่มีค่าเสื่อมสะสม 9,000 อันนี้ก็คือสินทรัพย์เพิ่มคิดค่าเสื่อมเพิ่มเพราะฉะนั้นอีก 9,000 เนี้ยมันก็จะกระทบต่อกำไรของย่อย ทำให้กำไรของย่อยทำไมลงลดลงเดี๋ยวแบ่งส่วนของผู้ถือหุ้นต้องเอา 9,000 ไปลบเพื่อให้เป็นกำไรที่ถูกต้องแล้วค่อยแบ่งให้ MI 20% ต่อไปไอเนี้ยผลต่างจากการแปลงค่าสะสม เราต้องแบ่งให้บริษัท ใหญ่กับย่อยตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาเข้าไปซื้อผลต่างจากการแปลงค่าสะสมนี่ เท่าไหร่ 73500เราจะปิดคู่ที่เท่าไหร่คู่ถัดไปอ่ะ ผลต่างจากการแปลงค่าสะสม 73500 เอา 80% คูณก็จะเป็นผลต่างจากการแปลงค่าสะสมโอนให้บริษัทใหญ่ 58800 ที่เหลือ 10% เป็นของ MI นะคู่ที่ 6 ของเขา นะเราก็จะปิดผลต่างจากการแปลงค่าสะสม 73500 ไปเป็นผลต่างจากการแปลงค่าสะสมของบริษัทใหญ่ 80% 58800 ที่เหลือ 20% เป็นของ MI นี่นะ 14700 คู่ที่ 6 เสร็จแล้วคู่ที่ 7 คู่ที่ 7 นะเขาบอกว่าปรับปรุงผลต่างจากการแปลงค่าด้วยอัตราแลกเปลี่ยนณวันสิ้นงวด อาคารนะ เธอจำได้ไหมอาคารมัน 75,000 หักค่าเสื่อมไป 75,000 ณวันที่เราซื้อณวันที่เราเข้าไปซื้อในบริษัทย่อยอาคารมันจะเพิ่มขึ้นด้วยยอด 7,500 ริงกิต เอา 10 คูณอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ซื้อก็คือ 75,000 เสร็จแล้วเราคิดค่าเสื่อม แต่กี้นี้เราคิดไปเท่าไหร่ 9,000 เนาะ เนี่ยเขาก็จะเอา 9,000 ไปลบค่าเสื่อมที่คิด วันที่คิดค่าเสื่อม D ค่าเสื่อมราคา K ค่าเสื่อมสะสม เพราะฉะนั้นค่าเสื่อมก็จะ 9,000 สะสมอ่ะ เอาค่าเสื่อมสะสม 9,000 ไปลบ ก็จะเป็นอาคาร มีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีมูลค่าสุทธิเท่ากับเท่าไหร่ 74250 ใช่ป่ะเอา 75,000 ลบด้วย 9,000 นี่เป็นตัวนี้ 66,000 นะณวันที่เราไปซื้ออาคารมันมีมูลค่าเท่ากับ 75,000 สิ้นปีคิดค่าเสื่อมไป 9,000 เพราะฉะนั้นอาคารจะมีมูลค่าสุทธิเท่ากับ 66,000 แต่ณปัจจุบันสินทรัพย์เราใช้เรท ตัว C current rate ก็คือเอา 750 ไปลบ 7,500 อาคารนะมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น 7,500 แล้วเราคิดค่าเสื่อมไปปีหนึ่ง 750 เพราะฉะนั้นอาคารจะมีมูลค่าสุทธิเอา 7,500 ลบ 750 6750 นะ แต่มูลค่าไออาคารเนี่ยเราจะ เอาอัตรานะเป็นสินทรัพย์อะเราจะใช้ current rate เนี่ย current rate มัน 11 เอา 11 ไปคูณได้ 74250 นะ ไอตัว 74250 ได้มาจากไหนก็คือได้จากเรทปัจจุบัน เอาอาคารที่เพิ่มขึ้น 7,500 ริงกิต ลบค่าเสื่อมที่คิดในปีนี้เพราะมันเป็นปีแรก ปีละ 750 ริงกิต เอาลบกัน ก็จะเป็นมูลค่าสุทธิ เป็นหน่วยเป็นริงกิตอะ750 ก็จะได้ 6750 เอา 7,500 ลบ 750 เพราะฉะนั้นอาคารจะมีมูลค่าสุทธิ 6,750 ริงกิต แต่นี้มูลค่าของอาคารสุทธิเขาใช้ current rate ก็คือเรทปัจจุบัน 11 คูณด้วย 11 ก็จะเป็นเนี่ย 8250ไอ้66นี่คือมูลค่าปัจจุบัน ที่เป็นเงินบาท อันนี้คือที่เอาเรทคูณอันนี้คือราคาปัจจุบันเพราะเรทไม่เท่ากันใช่ไหมณวันที่ซื้ออาคารณวันที่เราเข้าไปซื้อหุ้นในบริษัทย่อย อาคารเพิ่มขึ้น 7,500 ริงกิต วันนั้นเรทมัน10 บาทเอา10คูณเข้าไปได้ 75,000 เสร็จแล้วสิ้นปีคิดค่าเสื่อมราคา 9,000 เนี่ย นะ เพราะฉะนั้นอาคารก็จะลดลง 9,000 เอาลบกัน จะเป็นเงินบาทเนี่ย66นะ มูลค่าสุทธิ66แต่เรทที่ใช้ในการแปลงค่ามันไม่ได้เป็น66แล้วพอเราใช้เรทนะปัจจุบัน11 บาทมันจะเป็น 74250 เพราะฉะนั้นอาคารก็จะเพิ่มขึ้น ตามเรท current rate อะ 8,250 เอามาลบกัน ส่วนค่าความนิยม มันเพิ่มขึ้น 1,500 ริงกิตณวันที่เราเข้าไปซื้อเรทมัน10 บาท เอาคูณเข้าไปก็จะเป็น 15,000 ถูกปะแต่ณปัจจุบันไอ้ 1,500 เรทไม่ใช่10 บาทเป็น11 บาทเอา11คูณเข้าไปเป็น 16,500 เพราะฉะนั้นค่าความนิยมก็จะเพิ่มขึ้น เท่ากับ 1,500 ก็เรทมันเพิ่มขึ้นบาทหนึ่งอะถูกไหมจาก10เป็น11นะก็จะเพิ่มขึ้น 1,500 เครดิตผลต่างจากการแปลงค่าของบริษัทสามัคคีด้วย2ตัวนี้บวกกัน 9750เอาเราก็ไปทำคู่ที่7เดบิตอาคาร 8250 อันนี้เรทไม่เท่ากันไงมันก็จะทำให้สินทรัพย์เราเพิ่มขึ้นเพราะเราใช้ current rate อาคาร 8250 ค่าความนิยมอีก 1,500 เสร็จแล้วก็ไปเคผลต่างจากการแปลงค่าสะสมของบริษัทใหญ่ 9750แต่นี้คู่สุดท้ายที่ครูบอกครูเอาไว้คู่สุดท้ายก็คือเงินปันผลของส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในเงินปันผลและก็กำไร นะเงินปันผล ที่ครูบอกเหลือ 19,500 เนี่ย นะเธอก็ไปเคเงินปันผลของบริษัทย่อย 19,500 นะแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรสุทธิ ก็คือเอากำไรที่ย่อยทำได้ ลบกับอีกค่าเสื่อม ให้เป็นกำไรที่ถูกต้องก่อน กำไรที่ย่อยทำได้ 1,198,000 เอาหักค่าเสื่อม 9,000 นี่ให้เป็นกำไรที่ถูกต้อง ก็เป็น189ว่ะ ใช่ไหม เอา198 198ลบด้วย 9,000 ค่าเสื่อม ก็จะได้เป็น189 189,000 คูณ 20% ก็จะเป็น 37800 เอาตัวนี้มาลบกันนะ 37800คู่ที่4คู่ที่4เนี่ย37800ลบกันก็จะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อย18300เดี๋ยวก็ไปส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยในกำไรสุทธิ นะ37800อยู่ในงบกำไรขาดทุน แล้วก็เงินปันผลที่เหลือ19500แล้วก็ไป MI 18300เสร็จแล้วรวมกันรายการปรับปรุงตัดบัญชี DK เท่ากัน1048050 1048050เสร็จแล้วก็ออกยอดในงบรวมได้แล้วขายบวกกัน 1,386,000 เงินปันผลลัพธ์หมดไปต้นทุนขายบวกกันได้ 741,000 ค่าเสื่อมนี่อยู่ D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  บวกกันได้ 102,000 ค่าใช้จ่ายบวกกันได้ 204,000 นะส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อย 37800 เสร็จแล้วเอาเดบิตนี่บวกกันไปลบกับ รายได้ตัวนี้ 1,386,000 จะเป็นกำไร 301,200 ดึงมาในงบกำไรสะสมนะกำไรสะสมก็จะเหลือของใหญ่ 603,000 เงินปันผลก็จะเหลือของใหญ่ 150,000 เอานี่บวกกันกำไรสะสมต้นปีบวกกำไรสุทธิหักเงินปันผล ก็จะเป็นกำไรสะสมปลายปี 781,200 ดึงมาในงบกำไรสะสมดึงมาในงบแสดงอ่ะ 781,200 นะเสร็จแล้ว ก็มาทำงบแสดงฐานะการเงิน เงินสดบวกกันได้ 159,000 ลูกหนี้การค้าบวกกัน 157,500 สินค้าเหลือบวกกันได้ 205,500 เงินลงทุนหมดไป ที่ดิน 1,312,500 อาคารเดบิตนี่บวกลบด้วย 9,000 ได้ 967,500 อุปกรณ์บวกกัน 344,250 ค่าความนิยมบวกกันเป็น 16,500 รวมสินทรัพย์ 3,162,750 เจ้าหนี้บวกกัน 615,000 ทุนหุ้นก็จะเหลือของสามัคคี 975,000 ส่วนเกินก็จะเหลือของสามัคคี 525,000 กำไรนี่ดึงมาจากในงบกำไรสะสม ผลต่างจากการแปลงค่ารวมกันก็ได้ 68550 ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อย ผลต่างนี่ปิดทิ้งไปแล้วใช่ปะส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยอยู่เครดิตทั้งหมดเอามาบวกกัน 198,000 รวมกันเท่ากับสินทรัพย์ 3,162,750 นะ ก็มีเท่านี้